สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตสต็อกรถตู้กันนิดนึงนะครับของเรานะครับนอกจากสาขา1นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขา 2 ริมถนนเสรีไทยเลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนเสรีไทย ก่อนถึงแยกมินบุรีนะครับ มุ่งหน้าแยกมินบุรี มาจากนิด้านะครับ อยู่ซ้ายมือเลยนี่นะครับ อยู่ริมถนนนะฮะเราก็มีรถตู้รถหลากหลายนะครับ ให้เลือกนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ เป็นสต็อกรถตู้ของเรานะครับ ตรงนี้มีคันไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ จอดกันอยู่ประมาณเกือบเกือบ10 คันนะครับ น่าสนใจทุกคันเลยนะฮะใครหาอยู่นะครับรถตู้หน่วยงานประวัติศูนย์โทรมาเลยครับ 064 696 6335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดสบายใจได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินรถตู้ครับ แน่นอนครับรถตู้ของเรานะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับเช็คระยะศูนย์เป๊ะๆทุกคันเลยนะครับมีให้เลือกเยอะมาก คันนี้นะครับเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้จะมาอัปเดตสต็อกให้ดูนะครับ ว่าที่สาขา 2 ของเรามีคันไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉม Minor Change ปี 2017 นะครับเลขไมล์160,000คันนี้ก็เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 70 โลนะครับประมาณนี้ 70 โลนะครับรถหน่วยงานถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับรถสวยใสใหม่กริบเลยคันนี้ได้เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะครับไปดูกันได้เลย โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมมีรีวิวแยกย่อยให้แล้วนะว่าแต่ละคันนะครับ สวยคุ้มค่านะครับเนี่ยฮะขนาดไหน อันนี้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับ เบาะ4แถว 15 ที่นั่งนี่ฮะสวยๆกริบๆแบบนี้ นี่แหละฮะรถสวยรถเดิมโรงงานนะครับรถหน่วยงานบางที่นะครับเขาก็เรียกว่าใช้งานน้อยมากนะครับ ไปปุ๊บจอดส่งเจ้าหน้าที่ เอากลับมาจอดที่หน่วยงาน จะเป็นลักษณะนี้เลย เพราะฉะนั้นใครได้รถตู้หน่วยงานไปรับประกันความคุ้มเลยนะครับ ลูกค้านะครับส่วนใหญ่จะชอบตรงนี้นะครับ เอาไปเพราะว่าเอาไปก็ไม่ต้องซ่อม เอาไปก็ใช้งานได้อย่างเดียวเลยนะครับ รถสวยสภาพเดิม เน้นๆทุกคันนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้า 4 แถว 15 ที่นั่ง ไมล์160,000เฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ 6-70 โลเนี่ยแหละฮะประมาณนี้นะครับ เอาไปเลยครับ 739,000 บาทคันนี้นะครับ รถตู้นะครับ ราคาอัตราผ่อนนะครับ เฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ยถ้าดาวน์ประมาณ 5-7 หมื่นนะครับ ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 14,000ถึง 15,000ประมาณนี้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 72 งวดนะครับ ผ่อนได้สูงสุด 72 งวดนี่แหละฮะสำหรับลูกค้าประวัติดีเราอัพยอดจัดได้ด้วยนะครับ อาจจะดาวน์ต่ำลงนี่แหละฮะว่ากันไปเลยนะครับใครสนใจนะครับ โทรมาได้เลยครับ 064 696 6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดก็สบายใจได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านด้วยเนี่ยฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องออกรถกับวินรถตู้เท่านั้นนะครับ ไปกันต่อเลยครับ คันนี้พิเศษนะครับ คันนี้พิเศษได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นเบาะหนัง VIP เลยนะครับ ปี 17 นะฮะ 799,000 บาทนะครับคันนี้เลขไมล์130,000นะครับเลขไมล์130,000ก็เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ50 โลนะครับประมาณ50 โลเนี่ยฮะเปิดออกมาโอ้โห เบาะสวยมากครับสวยกริบเลยเป็นเบาะหนังเนี่ยฮะตึงๆหนังพรีเมียมเลยนะครับสวยๆเลยทุกตัวรถหน่วยงานจะไม่ช้ำนะครับจะไม่ช้ำใช้งานน้อยมาก เนี่ยฮะติดม่านมาให้เรียบร้อยแล้วม่านรอบคันเลย headroom สะอาดสะอาดสวยๆอุปกรณ์ส่วนควบครบครันตรงนี้มีถังดับเพลิงมาให้ด้วยครับบางหน่วยงานเขาก็จะติดจัดซื้อจัดจ้างเป็นถังดับเพลิงมาให้เพื่อความปลอดภัยคันนี้ข้อดีได้เป็นหน้าจอ touch screen ด้วยนะครับจอ Android touch screen ที่สำคัญได้เป็นนี่ฮะโอ้โหคันนี้พิเศษมากนะครับก็ได้เป็นจอทีวีมาให้ด้วย ติดจอทีวีมาให้เลย นะฮะเอาไปก็เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับเนี่ยฮะไม่ต้องอะไรเพิ่มแล้วนะครับ 799,000 เอาไปใช้กันครับสวยกริบเลยปูพรมมาให้ด้วยนะฮะคันนี้ปูพรมสีดำมาให้แล้ว ชายบันไดสวยๆ ใหม่ๆกริบๆเลยโอ้โหคันนี้คุ้มค่ามากครับคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับใครหาอยู่ 799,000 บาทเดี๋ยวผมดูทะเบียนให้ คันนี้ทะเบียน 6404 คันนี้เลยครับ799เอาไป นะครับเอาไปใช้กันไมล์130,000ไมล์130,000รถตู้ถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะนะฮะ ถือว่าไม่เยอะใช้งานน้อยมากเนี่ยครับไมล์ชัดเจนเดี๋ยวเราดูให้ดูกันเลยนะครับเนี่ยฮะไมล์130,000ชัดเจนอุปกรณ์ส่วนควบสวยๆ ยูเรเทนนุ่มๆรถเพชรยนต์ทุกคันนะครับวินรถตู้จอดในร่มทั้งหมดนะครับเรามีหลังคาเนี่ยฮะเรามีหลังคาให้เรียบร้อยไม่มีจอดตากแดดนะครับรถมือสองของเพชรยนต์ทุกคันนะครับ รถมือสองของรถตู้วินรถตู้ทุกคันไม่มีจอดตากแดดจอดในร่มทั้งหมดเลยนะครับคุ้มค่ามากๆคันนี้799นะครับ799เอาไป ถัดมานะครับคันนี้นะฮะพิเศษเหมือนกันนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับได้เป็นเบาะผ้า4แถว นะครับเบาะผ้า4แถวคันนี้ 759,000 บาทปี17แต่ที่สำคัญไมล์ 80,000 เนี่ยฮะ เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นเองโอ้โห คุ้มมากนี่นะครับโอ้โหใหม่กริบเลยนี่ฮะ ใหม่กริบเลย รถหน่วยงานนะครับอันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์รถสวยมากครับเนี่ยฮะใหม่กริบเลย headroom สะอาดสะอาดสวยเดิมกลิ่นแบบกลิ่นหอมๆนะฮะกลิ่นไม่มีกลิ่นอับชื้นใดๆเลยนะครับกลิ่นหอมมาก รถเนี่ยฮะดูแลดีมากๆนะครับคันนี้ตอนส่วนควบต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยชายบันไดสวยๆ นะครับตัวสปอร์ตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับผมชี้ชัดนะครับลงรายละเอียดเป็นคันๆไปแล้วนะครับเนี่ยฮะแต่ผมให้ดูนะครับดูคร่าวๆเนี่ยฮะตัวสปอร์ตเป็นอาร์คบริเวณรางน้ำด้านบนเห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยใครหาอยู่นะครับเอาไปใช้กันครับคันนี้ 159,000 บาทไมล์ 80,000 นี่เลยครับคันนี้ไมล์ 80,000 เลขทะเบียน 8709 ใครอยากได้เบาะผ้า 4 แถวนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ เบาะผ้า 4 แถวเดิมโรงงานไมล์ 80,000 ไปคันนี้ ใครอยากได้เบาะหนัง VIP 3 แถวนะครับ ไปคันข้างหน้านู้น นะครับ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ โอ้โห คุ้มค่ามากๆนะครับ ใครหาอยู่นะฮะรถตู้หน่วยงานนะครับ นานๆนะครับเนี่ยฮะสวยๆนะครับ สวยๆเรียกว่า มาไม่บ่อย มาไม่บ่อยนะครับ มาเร็วไปเร็วเหมือนเดิม ไปกันต่อเลยครับคันนี้นะครับ คันนี้จะพิเศษหน่อย เลขไมล์ คันนี้ราคาประหยัดหน่อยนะครับ 789,000 แต่ได้ปี 18 ได้ปี 18 ที่สำคัญได้เป็นเบาะหนัง VIP ด้วยนะครับดอกเบาะหนัง VIP และเลขทะเบียน 2879 นะครับ 2879 เนี่ยฮะ ราคา 789,000 บาท ได้ปีนะครับ คันนี้ได้ปี 18 นะครับ ปี 18 เปิดออกมาเนี่ยฮะ โอ้โห เบาะ สวยๆ ตึงๆ VIP นั่งสบายมากครับโฉมนี้ เบาะทรงนี้นั่งสบายมากๆนะครับ หน่วยงานเขาจะจัดซื้อจัดจ้างเบาะจะเป็นลักษณะนี้เลย เนี่ยฮะฟูๆ ตึงๆ อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ยุบไม่ขาด headroom สะอาดสะอาดสวยๆ นะครับ สวยเดิมโรงงาน คันนี้ปี 18 ข้อสังเกตนะครับ ปี 18 ตรงนี้เขาจะทำเป็นทางออกฉุกเฉินให้ emergency door ให้ แล้วก็เป็นคือเหมือนกับวิววิสัยทัศน์ในการมองชมวิวนะครับ ก็กว้างขึ้นแบบนี้ ข้อสังเกตนะครับ ถ้าปี 17 ตรงนี้จะเป็นช่องหน้าต่าง นะฮะ ดูง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ศูนย์ควบต่างๆ ก็ครบๆนะครับ เกียร์โดยมากนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่อง 3,000 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา นะครับ เอาไปใช้กันกระจกเดิมแท้ รอบคันทุกบานนะครับ คันนี้ 789,000 บาทนะครับ ทะเบียน 2879 นี่ฮะ คุ้มๆ สวยๆ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูนะครับ นี่ฮะ สวยกริบเลย โอ้โห นี่ครับ ใครหาอยู่นะครับ โทรมาเลยครับ 064 696 6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ต่างจังหวัดก็เนี่ยฮะ เราวิดีโอคอลดูกันได้เลยนะครับนี่ครับเบาะทุกตัวนะครับ สวยๆ ตึงๆ ฟูๆ นุ่มมากนะครับ ผิวสัมผัสดีมาก นุ่มมาก เนี่ยฮะ สวยใหม่กริบเลย สภาพนะครับ น้องๆ ป้ายแดง สภาพน้องๆ ป้ายแดงแต่ถูกกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่ง เกินครึ่งด้วยฮะนะครับ ประหยัดไปประมาณ 500,000 นี่แหละครับ รถตู้นะครับ จะซื้อรถตู้ทั้งทีต้องซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้บริษัทใหญ่นะครับ เพชรยนต์ของเรานะครับ เปิดมาแล้ว 24 ปี มั่นใจได้เลยครับ เรื่อง คุณภาพและการบริการนะครับ ที่สำคัญเราคัดแล้วคัดอีก เราคัดอย่างมืออาชีพนะครับ นี่เป็นแค่โซนเดียวนะครับ โซนของสาขา 2 เท่านั้นนะครับ เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ว่าเรามีรถคันไหนน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ได้ปี 17 นะครับ ราคา 749,000 บาท คันนี้ไมล์120,000นะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 50 โล นะครับ เปิดออกมา ข้างในเนี่ยฮะสวยๆ เบาะเดิม เบาะผ้าเดิมเราก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันก็คือ เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน 4 แถว แล้วก็เป็นเบาะหนัง 3 แถว นะครับเนี่ยฮะแต่ที่สำคัญนะครับ ทุกคันเกรด A หมดนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อ ไม่มีกลับสีนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์เลย ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ มั่นใจได้100%ซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ เอารถตู้สวยๆไปใช้กัน ลูกค้าต่างจังหวัด ลูกค้าภาคใต้ชอบมาก เขาอยู่ไกลฮะ ไม่ได้มาดูด้วยตัวเอง ก็นี่แหละครับ เน้นวิดีโอคอลดูคลิปวิดีโอกันไป นะครับ มั่นใจได้ครับนะฮะเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ 30 วัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์ ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ เรามีเป็นลายลักษณ์อักษรให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับ มั่นใจได้100%ถัดมานะครับคันนี้นะฮะ759,000 บาทนะครับคันนี้ได้ปี 17 แต่ที่พิเศษคือคันนี้ ไมล์80,000นี่นะครับไมล์80,000เท่านั้นเอง เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เบาะผ้าอีกแล้วนะครับ เบาะผ้าเหมาะกับใครครับ โรงเรียนนะครับ รับส่งเด็กนักเรียน พนักงานบริษัทนะครับ บางท่านก็มีเป็น ได้เป็นโควต้านะครับ รับส่งพนักงานบริษัทมาทุกช่วงเช้าๆนะครับ ตัวเองก็ขับรถไปส่งพนักงานด้วยเลย ตัวเองก็ทำงานในนั้นด้วยเลยนะครับ โอ้โห ทีเดียวจบเลย สะดวกสบายมากๆนะครับ บางท่านก็เอาไปรับส่งนักเรียนเด็กๆนะครับเนี่ยฮะเราก็เน้นในระยะทางสั้นๆนะครับ เบาะก็เป็นเบาะเดิมได้เป็นเบาะมาตรฐานแบบนี้ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็จะเป็นวัดนะครับสำนักสงฆ์ต่างๆ บางทีก็ไปเกี่ยวกับสามเณรนะครับนิมนต์สามเณรหรือหลวงพี่ต่างๆ พระต่างๆนะครับ พระอาจารย์ต่างๆ ก็ไปทำบุญอะไรต่างๆกันนะครับ ก็สะดวกสบายแบบนี้นะครับ กรมทหารค่ายต่างๆนะครับ หรือจะเป็นหน่วยงานราชการเป็นหน่วยงานอะไรก็ได้นะครับเนี่ยฮะเอาไปใช้กัน นะครับคันนี้ 759,000 บาทนะครับ759,000 บาท แต่คันนี้ไมล์80,000เท่านั้นเองนะครับคันนี้ไมล์80,000เท่านั้นเองนะครับสุดท้ายคันนี้นะครับ อันนี้เฉพาะในโซนนี้นะฮะราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันไมล์80,000ไมล์80,000คู่นี้นะครับสองคันนี้ไมล์80,000นะครับทะเบียน 8921 แล้วก็ 715 นะครับ เลขไมล์130,000เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 50 โลประมาณนี้นะครับ ได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ได้เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน เนี่ยฮะ เบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็เลือกสุดท้ายแล้วก็ไปเลือกที่อะไรฮะไปเลือกที่เลขทะเบียน เพราะว่าทุกคันเหมือนกันหมด เหมือนกันในที่นี้คือเหมือนกันตรงคุณภาพนะฮะเดิมก็คือเราเดิมจากโรงงานก็แบบนี้เลย ภาพมาแบบจัดซื้อมาแบบเบาะหนัง เราก็มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย เราจะไม่ไปแต่งเพิ่ม VIP ต่างๆ เราไม่นะฮะเบาะถ้าทำเป็น VIP ไปแล้วเราก็ตามนั้นนะฮะหลังคาก็เนี่ยฮะเดิมๆ นะครับ ส่วนลูกค้าจะเอาไป custom จะเอาไปแต่งจะเอาไปทำเป็น VIP ต่างๆนะครับ จะติดแสงสีเสียงอะไรก็ว่ากันเอง นะครับ ราคาเนี่ยเราขายถูกในราคาครึ่งหนึ่งของป้ายแดง นี่แหละฮะที่นี่ก็คุ้มที่สุดแล้ว ครึ่งหนึ่งไม่พอ ไม่ใช่ถูกเฉพาะราคาแต่คุณภาพด้วยนะครับ รถทุกคันเนี่ยเป็นรถหน่วยงานที่ตรวจสอบได้ หมายความว่าเรารับประกันโครงสร้างด้วยนะครับ แล้วก็รถทุกคันเนี่ยเข้าสู่ระยะเป๊ะๆอย่างรถวิ่งแสนกว่าโลนะครับแสนกว่าโล แต่เข้าศูนย์เนี่ยหมื่นโลก็เข้าทุกๆ ครั้งเลยเนี่ยแหละครับ เราเช็คระยะ service maintenance ของเหลวตลอดเวลา เครื่องเนี่ยอายุการใช้งานนะครับว่ากันเป็นล้านกิโลเลยนะครับบล็อกนี้ของ Commuter นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ ตรงนี้ถือว่ายังใช้งานน้อยมาก ยังใช้งานน้อยมากนะครับ เอาไปต่อยอดธุรกิจ เอาไปเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว ช่วงสงกรานต์นี้นะครับเนี่ยฮะหลายท่านนะครับไม่ต้องเดินทางหลายคัน ไปคันเดียวครับ ไปท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวต่างๆ ไปคันเดียวจบเลย รถตู้แบบนี้นะครับ มาเลือกเอาได้เลยมาทดลองขับด้วยนะครับ มีให้เลือกมากกว่า 70 คันเนี่ยนะฮะเอาไปใช้กันนะครับ โซนนี้เป็นโซนน้ำจิ้มเฉยๆนะครับ เป็นสาขา 2 เราก็มาแนะนำกันนะครับ ริมถนนเสรีไทยเลยนะครับ เลยซอย 95 มานิดนึง ก่อนถึงแยกมินบุรีนะครับ เยื้องๆกับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นี่แหละครับ เข้ามาดูได้นะครับ เข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับรถตู้คันถัดไปนะครับ น่าสนใจแบบไหนเลขไมล์เท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ